สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ ก็จะมาพากินมาดื่มน้ำสองแก้วนะคะ เพื่อช่วยในการเผาผลาญอาหารนะคะ 10 นาทีก่อนอาหารนะคะ เนี่ยมันจะช่วยไปเข้าไปในลำไส้ จะไปช่วยกระตุ้นค่ะ แล้วก็เนี่ย พี่จุ๋มก็กินฝรั่ง <laughs> ไม่ใช่ฝรั่งคนนะ <laughs> พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ ก็เคยสัญญาว่าจะมากินฝรั่งให้ดู <laughs> ไม่ใช่คนนะฝรั่งจริง ๆ นี่ไปได้มาจากร้านคุณอีเลียสค่ะ คุณอีเลียสเนี่ยเป็นคนรู้สึกจะคนฮินดูนะคะเขาขายผักแถวแถวเบดฟอร์ดนะคะ <laughs> การกินน้ำเนี่ยมันก็ไปช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารของเรานะฮะ อืม อืม อร่อย ที่แรกนึกว่าข้างในจะเป็นสีแดงกลับไม่ใช่ฮะ คิดว่าฝรั่งอันเนี้ย อาจจะมาจากอินเดียก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะ กรอบอร่อยฮะ หวานรสเปรี้ยวด้วย นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำ เพราะว่าเวลาเราดื่มน้ำแล้วก็กินผลไม้เนี่ย น้ำจะไปช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญให้มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วที่ทำให้เราไม่แบบไปสวาปามอาหารเป็นมื้อนะฮะพวกไขมัน พวกเนื้อเป็ดเนื้อไก่อะไรพวกเนี้ยเราก็จะกินน้อยลงนะคะ เราก็จะกินน้อยลง แล้วเราได้อาหารต้นทางไปก่อนนะคะ นี่คือวิดีโอยืนยันตามหมอแบงค์สอนนะคะ หมอแบงค์หมอคนไทยอะค่ะ ไปดูได้ หมอแบงค์มีทั้งใน Facebook นะคะกรอบค่ะ ฝรั่งกรอบ มันไม่เหมือนฝรั่งอันเนี้ยมันไม่เหมือนฝรั่งในเมืองไทยนะคะมันไม่เหมือนฝรั่งกิมจูอะไรพวกเนี้ย ลูกโตๆเขียวๆกรอบๆหวานด้วย ตอนเป็นเด็กนะคะ ชอบปีนต้นฝรั่งที่บ้านอันนี้ถูกตัดทิ้งไปแล้ว ที่บ้านมีต้นฝรั่งอยู่ต้นหนึ่ง ก็เอาเป็นที่เล่นยิมนาสติก เด็กๆชอบปีนต้นไม้ เหมือนลิงเลยค่ะ ชอบขึ้นต้นไม้แล้วไปกินผลไม้บนต้นไม้อะเหมือนลิงจริงๆมีความสุขมากนั่งอยู่บนต้นไม้อะแล้วก็มองผู้ใหญ่เขาทำอาหารในข้างล่างในครัว ต้นฝรั่งมันอยู่ในครัว มันติดกันในครัวค่ะ พอฝนตกเนี่ยนะลูกฝรั่งมันจะออกมาขนาดเนี้ย ฝรั่งไทยนะคะมันเขียว พอฝนตกเนี่ย ต้นฝรั่งจะดูดน้ำเข้าไปในผล จะหวานกรอบอร่อยสดชื่น ตรงหาว่าเคยเกิดเป็นลิงมาก่อน จริงๆอ่ะ หัวเราะก็เหมือนลิงอ่ะ <laughs> เห็นไหม คงได้ผ่านมาหมดแล้วอ่ะ <laughs> ในชีวิตที่เกิดมาเนี่ยไม่เคยมีใครผิดพลาดอะนะฮะไม่เคยมีบริสุทธิ์ผุดผ่อง ต้องผิดพลาดกันมาทั้งนั้น แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็เคยผิดพลาด แต่ว่าทุกคนกลับตัวได้นะฮะ พี่จุ๋มก็หวังว่าทุกคนจะกลับตัวได้ ค่ะ เมื่อเรากลับตัวได้เราก็คิดถึงบุญ ที่เราทำบ่อยๆ นะคะ แล้วมันจะตามรักษาเรา เดี๋ยวค่ะหมดชิ้นนี้แล้วก็จะพอแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยววันนี้ จะมีข่าวดีมาบอก เดี๋ยวจะไปทำคลิปวิดีโอ อาจจะไม่ใช่วันนี้ เพราะว่าคลิปยาวลงไปแล้วนะคะ จะมีข่าวดีสำหรับผู้ติดตามพี่จุ๋มนะคะ เมื่อเรากินฝรั่งแล้ว เราก็อาจกินมะเขือเทศสักลูกหนึ่ง มะเขือเทศที่ทำให้ต่อต้านสารมะเร็งได้ดี ต่อต้านเซลล์มะเร็งได้ดี ในตัวเราเนี่ย มีเซลล์มะเร็งทั้งนั้นนะฮะ แต่ว่าเซลล์มะเร็งนั้นจะโตเป็นมะเร็งที่ทำร้ายต่อร่างกายเราหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับอาหารที่เรากินค่ะ นะ เพราะฉะนั้นกินอาหารที่เป็นสีแดงๆ มีหลายสีเนี่ยอย่างเงี้ย ดีต่อสายตา แล้วอาหารน่าจะไปช่วยหยุดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ตามเนื้อตามตัวของเราเนี่ย มีมะเร็งเซลล์มะเร็งทั้งนั้นนะคะ แต่มันจะโตหรือเปล่าเท่านั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นกินผักผลไม้เยอะๆ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องร่างกายเราเองค่ะ เราจะได้มีอายุยืนยาวนะคะ ตายทุกคนนะคะ แต่ให้มีอายุยืนยาวไว้ทำบุญ แล้วก็ตายแบบไม่ทรมาน ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะ ให้ตายเหมือนกับหลับไปแล้วก็ไปตื่นในดุสิตบุรีวังบุญพิเศษ หรือไปตื่นบนสวรรค์ สองแก้วเรียบร้อยค่ะ เนี่ยก็มีความรู้สึกเหมือนอิ่มเลยนะ กินผลไม้เนี่ย กินฝรั่งไปลูกครึ่ง เหมือนจะอิ่มเลยอะนะ คือเราจะไม่ไปสวาปามอาหารหลักอะค่ะ คือเราจะค่อยๆกิน แล้วค่อยๆเคี้ยวนะคะ เพราะเรามีผลไม้เข้าไปรออยู่แล้วนะคะ แล้วผลไม้นี่ก็จะช่วยย่อยและเผาผลาญไขมันนะคะ ให้เรา โอเคค่ะ พี่จุ๋มค่ะ Sopit Todhunter ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อายุขัยยืนยาว ร่ำรวยนะ เงินทองไหลมาเทมา โอเคค่ะ พี่จุ๋มค่ะสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ